สองพันยี่สิบสี่ versus สองพันยี่สิบห้า กับ Daiwa Tatula มีอะไรเปลี่ยนไป ตัวไหนน่าใช้ ตัวไหนใช้ดี วันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนอื่นเราไปดูสเปคบนกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ เปรียบเทียบกันชัดเจนเลย ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะ ก็จะเขียนไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะ ยี่สิบห้า Tatula นะครับ รอบของทั้งคู่เนี่ยผมได้มาไม่เหมือนกันนะครับ น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเหมือนกันนะครับ นี่นะ น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กัน เบรก ห้า โลนะครับ แบริ่งมี เจ็ด ลูกเหมือนกันนะครับ มี เจ็ด ลูกทั้งคู่นะ นี่นะครับ อ่า ส่วนที่เพิ่มมาของ เอส วี ปี สองพัน ยี่สิบห้า นี่จะมี Hyper Digigear ขึ้นมานะครับ แล้วก็ spool เป็น spool เอส วี Boost นะครับ ส่วนของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย spool จะเป็น Max Force Z นะครับ นี่นะ spool ของทั้งสองตัวนี่มีความแตกต่างกันนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น ของปี สองพันยี่สิบห้า เป็น เอส วี Boost นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น Max Force Z นะครับ นี่นะ ก็มีความแตกต่างกันที่จุดนี้นะครับ แบริ่งเท่ากัน น้ำหนักตัวเท่ากัน เบรกเท่ากัน ทุกอย่าง แทบจะเหมือนกันนะครับ มาดูที่ body นะครับ body ของ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เทียบกับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะ สีของ body ของทั้งคู่เนี่ยจะต่างกันชัดเจนนะครับ ของ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็น body สีเทานะครับ สองพันยี่สิบสี่ จะเป็น body สีดำนะ นี่นะครับ นี่นะ ดำออกด้านนิดนึงนะครับ อ่า ของ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยออกสีเทาแล้วมันเงานิดนึงนะ นี่ spool ของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยที่เขียนว่า Tatula เนี่ยจะเป็น Max Force นะ ส่วนตรงนี้ก็จะมี เอส วี เข้ามานะครับ กระจังหน้า อ่ะ กระจังหน้า มาดู ด้านข้างนะ อ่ะ มาดูที่หลังนะฮะ หลังนี่ก็จะเซาะร่องเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เพิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะ นี่นะ ทีวิงก็มีขนาดเท่ากันนะครับ นี่ นี่นะครับ ท้องรอก ท้องรอกก็เท่ากันนะครับ เท่ากัน ท้องรอกก็เหมือนกันนะครับ แค่ของผมเป็นคนละรอบนะ ฝาข้างนะครับ ฝาข้างปุ่มปรับ ยี่สิบ ระดับเหมือนกันนะครับ ของ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ฝาข้างจะมีรูปแมงมุม Tatula ขึ้นมานะครับ ส่วน ของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นด้านๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะ อ่ะ knob มาดูที่ knob และแขนนะครับ Knob และแขนของทั้งสองตัวเนี่ยฝาปิดน็อตเนี่ยมันต่างกันนะฝาครอบน็อตเนี่ยนะครับ Star Drag Star Drag ของทั้งสองข้างของทั้งสองตัวเนี่ยเหมือนกันนะครับนี่นะเหมือนกันใช้ร่วมกันได้ก็เป็นสีดำด้านทั้งคู่นะ นี่นะใกล้ๆนะครับ นี่นะ ดูใกล้ๆนะครับนี่นะ ทั้งคู่ก็เหมือนกันนะครับฝาปิดฝาปิดของทั้งคู่ก็เหมือนกันนะครับนี่นะ knob ทั้งคู่ก็เหมือนกันแขนเท่ากันนะครับ นี่นะแขนมีขนาดเท่ากันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีความแตกต่างกันที่ spool นะครับแล้วก็สีของ body นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูที่ spool กันนะครับ spool นี่ก็วิธีแกะก็ใช้นี่นะครับเหรียญบาทนะ นี่นะครับหมุนนะครับไม่ต้องใช้ไขควงควงนะครับ อาจจะพลาดได้นะ ปื๊ดไปทำริ้วรอยเสียเกิดริ้วรอยขึ้นมาได้นะครับใช้เหรียญบาทก็พอนะแล้วก็เล็บหมุนนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราแกะดู spool กัน ทั้งสองตัวนี่ spool ต้องดูว่าใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับนี่นะ ตัวแรกนะครับ อ่ะมาดูตัวที่ สองพันยี่สิบสี่นะก็เหมือนเดิมนะครับใช้เหรียญในการแกะ นี่นะค่อยๆแกะมานะ ทั้งคู่นี้เป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ยังไม่เคยใช้งานนะ อ่ะแกะให้ดูนะครับ อ่ะฝานะฮะ อ่ะมาดูที่ spool นะครับ spool เอส วี กับ spool Max Force นะครับสังเกตเห็นนะครับว่า spool ของสองตัวเนี่ยมีขนาดต่างกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย spool มีขนาด สามสิบสี่ มิลนะ spool ใหญ่กว่านะครับส่วน ของ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย spool ตื้นและก็เส้นผ่าศูนย์กลาง spool เนี่ย เนี่ยวงตรงนี้นะครับเล็กกว่านะตัวนี้แค่ สามสิบสอง มิลนะครับ spool ของทั้งคู่เนี่ยใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับเนื่องจากมีขนาดต่างกันนะครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงนะครับเทียบกับ spool ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นี่ มีขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับนี่นะ อันนี้เป็นของ Tatula สองพันยี่สิบ นะขนาดเท่ากันเป๊ะนะเดี๋ยวผมลองประกอบดูนะว่าใช้ของแต่งปี สองพันยี่สิบ ได้ไหมนะครับเผื่อใครอยากจะหาของเล่น หรือว่าอยากจะหา spool เพิ่มนะ นี่นะลองประกอบเข้ามาดูนะครับ นี่ อ่ะพอดีเป๊ะนะนี่นะ ปรับคอนิดนึงก็ใช้ได้นะครับนี่นะ นี่สามารถใช้ร่วม spool สามารถใช้ร่วมกับปี สองพันยี่สิบ ได้นะ Tatula สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะ อ่ะใช้กันได้นะสำหรับใครที่จะหาของแต่งมาเล่นนะครับ ขออนุญาตแกะออกนะครับ ไหนลองประกบ สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปดูนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปดูนี่ ใส่ไม่ได้นะครับติดนะนี่นะ spool มีขนาดใหญ่นะใส่ไม่ได้ติดขอบนะนี่นะครับใส่ไม่ได้เลยนะ อ่ะสองตัวนี้ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาหมุนดูนะครับว่าระหว่างมี Hyper Digi Gear กับไม่มี Hyper Digi Gear เนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงนะหมุนนะครับ อ่ะหมุนเบา เบามากนะครับ ไม่สัมผัสถึงเฟืองนะ นี่นะ เบาเนียนมากนะอ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น สองพันยี่สิบสี่ ก็เบาเนียนเหมือนกันนะครับ อืมต่างกันราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย อืมมันก็เนียนทั้งคู่นะมีไม่มี ไม่ได้หนีกันมากนะครับไม่ได้หนีกันมากนะ นี่นะ อืมของใหม่ทั้งคู่นะ ก็ ความเงียบเนี่ยเงียบกริบเหมือนกันนะครับเนียนเหมือนกันทั้งคู่นะนี่นะ หมุนให้ดูนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ก็เนียนกริบทั้งคู่นะ นี่ก็ สัมผัสถึงเฟืองเบาๆนะอันนี้ก็ ฝั่ง สองพันยี่สิบห้า ก็ เนียน เนียนเหมือนกันก็ ให้ความรู้สึกถึงเฟืองนิดๆเหมือนกันก็ไม่ได้หนีกันมากนะ เออผมแยกไม่ออกหรือว่า ผมแยกไม่ออกหรือว่ามัน ไม่ต่างกัน นี่นะ น่าจะต่างแหละต่างไม่มากอะ สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ทำให้แยกลำบากนะ มี Hyper Digi Gear กับไม่มี Hyper Digi Gear นะครับเนื่องจาก ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการกัดเฟืองเนี่ยมัน พัฒนามาเยอะแล้วนะครับทำให้ ทำเฟือง ได้เนียนมากขึ้นนะ ช่วง clearance ช่วงห่างของเฟืองทั้งสองตัวเนี่ยมันก็เลย ไม่ ไม่หนีกันมากนะ ก็เลย แยกยากนิดนึงนะว่ามี Hyper Digi Gear กับไม่มี Hyper Digi Gear เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่นะ มีความแตกต่างกันน้อยมากนะ อาจจะ แค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีนัยสำคัญมากมายนะ อ่ะมาดูว่าตัวไหนเหมาะกับงานอะไรนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเบรกห้าโลด้วยกันทั้งคู่นะครับ ส่วนของตัว เอส วี Boost เนี่ยจะเหมาะกับงานที่ตีตามหลุมตามมุมตามเหลี่ยมตามซอกนะตายตีหยอดตาม จุดที่ต้องการการคุมฟู่ดีๆนะครับนี่นะตีตามเหลี่ยมตามซอกตามมุมหยอดตามซอกตามซอยประมาณนี้นะตีทอยประมาณนี้นะครับ ต้องการการคุมฟู่ที่แม่นยำ เอส วี นี่ก็จะทำได้ดีขึ้นแล้ว spool ของเขาเนี่ยตื้นขึ้นมานะครับตื้นขึ้นมาอีกเนี่ยนี่นะก็รองรับเหยื่อตั้งแต่สี่กรัมขึ้นไปสำหรับเหยื่อโลหะสี่กรัมห้ากรัมขึ้นไปนะครับก็จะตีมันขึ้นแล้วนะครับตื้นกว่าของ spool สองพันยี่สิบ อีกนะครับนี่นะออกมา spool ออกแนวตื้นๆนะ นี่นะครับ ตีเหยื่อเบาก็ตั้งแต่สี่กรัมขึ้นไปสำหรับเหยื่อโลหะนะครับ สามกรัมอาจจะขึ้นหืดหน่อยตีไม่มันนะนี่นะหรือว่าอาจจะต้องหาคันช่วยสายช่วยเพิ่มเยอะหน่อยประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่จะไปตีเหยื่อเบานะสำหรับของเล่นก็ spool ก็ไซส์สามสิบ สองมิลนะครับใช้กันได้เลยนะฮะกับสองพันยี่สิบนะ นี่ส่วน สองพันยี่สิบสี่ เป็น spool ที่ สามสิบสี่มิลนะเน้นจุสายเยอะๆใส่สายมากๆนะเบรกก็เท่ากันห้าโลเหมือนกันนะครับสำหรับ ขาไซส์ปลาก็เท่ากันนะแต่ว่าสองพันยี่สิบสี่เน้นการ ตีหวดตีไกลเน้นใช้พลังในการตีนะฮะส่วน เอส วี เนี่ยเน้นสกิดเบาๆเน้นดีดเบาๆโยนเบาๆนะครับอ่า ส่วน ตัวนี้เนี่ยจะเน้นหวดไกลๆนะครับเน้นใช้แรงเยอะๆหน่อยนึงประมาณนี้ในการตีนะครับ นี่นะ ก็ เลยต้องใช้สายที่มีขนาดที่เยอะขึ้นนะครับใครที่หารอกที่จุสายเยอะขึ้นก็เล่นสองพันยี่สิบสี่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ อยู่ในเมืองนะไม่ได้อยู่ในเมืองที่ต้องตามตีตามมุมตามขอบตามตะเข็บตาม หลืบตามใต้สะพานนะก็เล่นสองพันยี่สิบสี่ได้นะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดที่ ตีคลองตีบ่อตีเน้นตีไกลประมาณนี้นะเน้นหวดเน้นอัดประมาณนี้นะไม่ต้องโยนเบาๆพิ้วๆเหมือนสองพันยี่สิบห้าก็เล่นสองพันยี่สิบสี่ไปนะครับขนาดไซส์ปลาทั้งสองตัวนี้ก็พอกันนั่นแหละก็เล่นชะโดได้ไหมก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละ อ่ะ สำหรับคนที่ชอบถามนะเล่นชะโดได้ไหมนะครับก็ได้ทั้งคู่นะครับ อ่ะไม่มี ไม่มีคลิกเสียงทั้งคู่นะไม่มี DAC sound นะนี่นะครับ ทั้งคู่ไม่มี คลิกเสียงนะไม่ได้จัดมาเต็มนะก็เป็นรอกตัวเริ่มต้นนะ <laughs> ไม่ใช่เริ่มต้นสิเป็นรอกรุ่นระดับกลางนะครับนี่ เริ่มต้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ะ สำหรับการใช้งานก็อย่างที่แจ้งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับคราวหน้าจะมีตัวไหนมีมา วี เอส กันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ